สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเปิดคลิปในห้องนะคะ ก็ดึกแล้วแหละ วันเอ่อ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำ Content หรอก แต่วันนี้ที่มาถ่ายคลิปก็จะให้ดูว่าคือเราจะย้ายของออกจากห้องนี้แล้วนะคะ ก็ห้องโดนงัดนะคะ ของหายก็มีทองหายนะคะ มูลค่าก็ห้าหลักนะคะ เกือบหกหลักเลยแหละ เราก็จะพูดจำนวน จะพูดราคามันก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวคลิปโดนแบนนะคะ ก็ประมาณเกือบหกหลักอะ่ะ เจ้าของหอก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะคะ ถ้าอยู่อยุธยานะ พิกัด หลังตลาดโคกมะยม เลยนะ หอนะอยู่ติดหลังตลาดโคกมะยม เจ้าของหอไม่รับผิดชอบ คือวันนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะ เก็บของย้ายห้องกลับบ้าน ก็ห้องโดนงัดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า นะคะ ที่ถ่ายนี่ก็ ยี่สิบสาม แล้วยังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากตำรวจเลยยัง ไม่มีเบาะแสคนร้ายแล้วแถวนี้โดนไล่ๆกันก็เท่าที่รู้มาก็เป็นเพื่อน เป็นพี่ในโรงงานก็โดนมาสองคนแล้ว ก่อนหน้านี้คนหนึ่งแล้วก็มาโดนเมื่อวานนี้อีกคนหนึ่ง ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับโจรเลยนะ ก็ให้ระวังตัวด้วยสำหรับผู้หญิงที่อยู่คนเดียวในหอนะคะ ถ้าแนะนำว่าอย่าเอาทองหรือของมีค่าใดๆเก็บไว้ในห้องหรือติดกล้อง ติดกล้องวงจรปิดเลยจะดีนะคะ ติดกล้องในห้องเองเสียค่าไฟเพิ่มนิดหน่อย ถือว่าเรายังจับโจรได้ แต่ย้ายห้องไปใหม่ก็น่าจะติดแหละ
อืม ก็ไม่รู้ว่าจะหออื่นจะให้ดูหรือว่า
ก็ไม่รู้ว่า คือเราต้องเช็คดีๆว่าเราจะไปอยู่หออ่ะ เขาจะเปิดติดกล้องไว้เฉยๆแค่ให้เรามั่นใจหรือว่ายังไงแต่คือหอนี้ติดไว้แต่ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะคะ เป็น รูปที่โดนงัดหน้าห้องนะคะ คือวันนั้นน่ะ วันที่สิบห้าเราเข้ากะเช้ากันนะคะ สองคนกับแฟน ทีเนี้ยแฟนอะ เลิกห้าโมงเย็น เออ เขาเป็นหัวหน้าแหละ เขาเลิกห้าโมงเย็น ก็เลยออกมาก่อนแล้วถ่ายรูปให้ดูนั่นแหละ แล้ว ส่งมาให้ดูนะคะ ตอนห้าโมงเย็นว่าเปิดห้องแม่กุญแจหาย แล้วห้องอ่ะกรมันล็อกไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบลืมแล้วลืมกุญแจไว้ในห้อง แล้วจะชอบล็อกลูกบิด แล้วมันจะลืมกุญแจมันจะเปิดเอาไม่ได้ เราจะเป็นแบบนี้เราเลยไม่ล็อกลูกบิด มันก็เป็นความชะล่าใจของเราอีก นั่นแหละ เออ ก็เตือนไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยแฟนอ่ะก็เปิดเข้ามาไม่ได้ ก็เห็นแม่กุญแจหายก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วส่งไปให้ดูนะ แล้วก็ ทีเนี้ย เล่าต่อดิ เจอแบบไหน
อืม
ขอแห้ง
ก็เข้ามาก็สภาพห้องก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็เดินไปตรวจห้องน้ำ ตรวจไป ตรวจครัว แล้วก็ดูบนที่นอน เช็คบริเวณรอบๆ ก็ ปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่พอตอนสองทุ่ม ตัวเองก็ให้เขามาเช็คทรัพย์สิน คือ ทอง
ทองหายนะ คือ เลิกตัวทรายเองอะเลิกสองทุ่มนะ แล้วทีนี้ก็มาเปิดแชทดู ก็คือเห็นฟอร์ดอะส่งแชทมาให้ว่าเป็นรูปที่หน้าห้องอะโดน โดนงัดแม่กุญแจออก แล้วก็แชทมาบอกว่าแม่กุญแจหาย ก็เลยนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูหน้าแชทก็ได้ดูเวลา แล้วทีนี้เราก็ตกใจมากเลย เราก็โทรมา เราก็บอกว่า แล้วดูทองดูทรัพย์สินดูทองว่ามีของอะไรหายไปมั่ง มาเปิดดูทอง จ้า แจ็คพอต ทองหายหมดกระเป๋าเลยค่ะ หมดเกลี้ยงเลย ก็คือเราก็ชะล่าใจแหละ เราคิดว่าเราอยู่มาสามปีสี่ปีแล้ว เราคิดว่าหอนี้ก็น่าจะปลอดภัยแหละ เออ เห็นมีกล้องเนาะ ที่ไหนได้ไม่ช่วยเหลืออะไรเลยค่ะ กล้องก็เปิดไม่ได้ ไม่รู้ว่าติดกล้องไว้แล้วเปิดกล้องบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็เลยไม่มีข้อมูลของคนร้ายเลย ดูไม่ได้เลยว่าเป็นคนนอกหรือคนใน แต่คิดว่ามันน่าจะจ้องมานานแล้วแหละ เพราะมันน่าจะรู้ว่าเราไปทำงานเวลาไหนกับเวลาไหนนะ ก็เตือนภัยนะคะสำหรับผู้หญิงที่อยู่หอคนเดียว ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเก็บอะไรไว้นะคะ ของมีค่า ให้เอาติดตัวไว้ไม่งั้นก็ เก็บล็อกกุญแจหลายๆชั้น ตอนนี้ระบาดมากเลยนะคะ บริเวณโคกมะยม ก็โดนเฉพาะบริเวณโคกมะยมเท่าที่รู้นะว่าสามเคสแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่านอกเหนือจากนี้จะมีหรือเปล่า จะว่า ไม่รู้ว่าเบาะแสมันยังไม่มีไม่มีการแจ้งข่าวว่าจะจับได้
ไม่มีนะ
เนาะ
ไม่มีเบาะแสก็เลยไม่ตาม
ก็เงียบมากอะ่ะ คือก็เครียดก็กังวลเหมือนกัน แต่ไม่อยากให้มันเกิดหรอก มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก ไม่ใช่ว่าอยากย้ายหรอกของของไม่ใช่น้อยๆ ของเยอะแยะมาก แต่ทีนี้ย้ายก็คือตั้งใจว่าจะย้ายตอนลาออกทีเดียว แล้วต้องมา โดนแบบเนี้ย คือต้องย้ายออกก่อนเวลาจริงๆ แล้ว ก็ต้องย้ายกลับบ้านอะเพราะว่าจะย้ายไปหอใหม่ก็ยุ่งยากอีก เพราะของเยอะมากแล้วหนักด้วย ก็รถกระบะสามรอบอะ ก็ไม่ได้ว่ามีเงินเยอะแยะจะได้ย้าย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเยอะแยะจะได้มาเสียเวลากับการย้ายข้าวย้ายของนะ จริงๆอยากอยู่ที่ไหนก็อยากอยู่ไปนานๆนะ ไม่ได้อยากย้ายบ่อย แต่เจอแบบนี้ก็อยู่ไม่ไหว ถ้าจะบอกเจ้าของหอรับผิดชอบอะไรหรือเปล่าแค่ล็อกกุญแจห้องแล้วลืม ล็อกลูกบิดแล้วลืมกุญแจห้องไว้ในห้องนะ วันนี้ย้ายของก็ยังมาบ่นเลย บ่นว่าอะไร
อืมอีกแล้วเหรอ ห้องอะไรเหมือนห้องนี้อีกแล้วเหรอ
จริง ถ้าพูดแบบนี้นะ รู้งี้ย้ายไปตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นคนแบบนี้ โดนมากับตัวจริงๆ ก็เดี๋ยวไปดูเราย้ายห้องกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น เราก็เก็บของลงไปไว้แล้วบางส่วนนะ ก็จะเอาโต๊ะเอาอะไรออก แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ชายจะมาขนตู้ขนเตียงขนที่นอนแล้วก็กลับบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนขนแล้วก็ตอนกลับบ้านกันเลยนะคะ คือเนี่ยสงสัยมากเลยคือตรงนี้นะคะ รูตรงเนี้ยจริงๆอะทำความสะอาดมาสองรอบแล้ว แต่ยังไม่ แต่ยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไง มันอาจจะผุแหละ แต่ก็ไม่รู้หรอก ก็สังเกตตั้งแต่โดนงัดห้องนะ เพราะว่าเรากลัวมันเอากล้องหรือเอาอะไรมาติดไว้นะคะ เราก็สังเกตหลายๆอย่าง ก็เจอความผิดปกติหลายๆอย่างนะ คือตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูตรงนี้นะคะ นี่มีรอย รอยรู รอยรูงัด มันก็พยายามงัดหลายรอบแล้วแหละ แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ มันมืดอะ ต้องเอาไฟมาส่อง เอาไฟฉายส่องหน่อยมาตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย คือรอยมันงัด อ่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้คือรอยมันงัดนะคะ มันก็น่าจะพยายามงัดหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันงัดไม่สำเร็จนะ ตรงเนี้ย มันงัดไม่สำเร็จ มันก็เลยตัดแม่กุญแจออก ตรงนี้ก็เป็นรอย แล้วตรงนี้ก็เป็นรอย แล้วตรงนี้ก็เป็นรอยนะคะ ก็คือ จากที่เคยเปิดดูแฟนไปทำงานบ่อยๆ ก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งมาเปิดดูแล้วสังเกตเพิ่งจะเห็นนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าจะ ใส่ร้ายอะไรใครหรือว่ามันขาดตอนไหน ตอนนี้ก็เก็บของออกหมดแล้วนะคะ คืออยู่ไม่ไหวหรอก ไม่รับผิดชอบอะไรช่วยเหลืออะไรเลย ไม่เคยถามไถ่เบาะแส ตอนนี้ก็ย้ายแล้วนะคะ ขนของแล้วเรียบร้อย หอนี้นะ ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย ได้เวลาเดินทางแล้วนะคะ นี่พิกัดตลาดโคกมะยมนะ หอนี้นะบอกเลย ก็คือต้องย้ายออกอะอยู่ไม่ไหวนะคะ โจรงัดห้อง ตอนนี้ยังจับโจรไม่ได้นะคะ ขอให้ระวังตัวด้วย ปังปะ
อ่ะ
เออ นี่รถสองคันนะ จะมีของข้างหลังรถด้วย แล้วนู่นอีกคันหนึ่งรถพี่ หอนี้ก็โดนนะคะ นี่หอตรงข้างหน้า มีพี่ที่รู้จักกันเขาอยู่ เขาก็โดนเหมือนกันนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ เดือดร้อนกันไปหมดเลยนะคะ ก็ช่วยแชร์แชร์ไปเพื่อเตือนภัยกับ คนอื่นนะคะ เป็นอุทาหรณ์ สมัยนี้โจรเยอะนะคะ ก็คือ ไม่ทำมาหากินมีแขนมีขาครบ แต่ว่ามาลักขโมยเขากิน ไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ลืมถ่ายอ่ะ โชว์งูอะ
อะไรอ๋อ
บอกให้เอาถุงใส่กระติก
เอาบอกให้เอาไปเก็บ
แต่เอากระติกใส่ถุง
ได้ยินว่าเก็บ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ
เอาเก็บ เอาถุงเก็บใส่กระติก เข้าใจว่าอะไร
อืม
เข้าใจว่าอะไร
ไม่เข้าใจเหมือนให้เอา เอากระติกใส่ถุง
ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางไปจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็คือขนของกลับไปไว้บ้านหมดเลย มันหนักนะคะ ไม่ย้ายหอก็จะไม่เอาไปด้วย ไม่อยากย้ายหลายรอบ เผื่อได้ออกจากงานก็จะ ได้ขนน้อยๆ เป็นไงบ้างวันนี้ดีนะอาบน้ำ
เนี่ยเช้า ดีตรงไหนเนี่ยฮะ
ดีนะอาบน้ำตอนเช้าอ่ะ เหงื่อแตก
ไม่อาบยังจะดีกว่าอีกมั้ง
เหงื่อแตกไงร้อนมาก ขออนุญาตกินข้าวแป๊บนะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน หิวข้าวมากเลยนี่ ปลาสามรสเจกับอะไรนะ
ประกอบ
ปลากรอบเจ ปลาสามรสเจกับปลากรอบเจ
ปลาเค็มกรอบ
ปลาเค็มกรอบห่วย โอเค ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่นะคะที่ อยุธยานะคะว่าตอนนี้มีโจร งัดห้องอยู่บริเวณโคกมะยมนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายเคสแล้วนะคะ เท่าที่รู้มาก็ประมาณสามเคสแล้ว อยากจะฝากผู้ใหญ่นะคะ ให้มาช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเบาะแสของโจรเลยหรือว่า ตำรวจยังไม่ได้เบาะแสของโจรเลยนะคะ ฝากหน่อยนะคะ ช่วยแชร์กันไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ เดินทางมาใกล้ถึงครึ่งทางแล้ว ถึงแล้วค่ะ บ้านแล้ว
แล้วเราไปจอดไหน เรามานี่
นี่
เอาไว้ไหนดีวะ
นี่ไงถอยหลังเข้าไปเนี่ย